สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้าง ลองมารับฟังกันดูนะคะ บทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านดาวฟ้า ร้านดาวฟ้าจำหน่ายสายคล้องแมสราคาส่ง ท่านใดสนใจดูวิธีการสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ทำดีได้แต่อย่าเด่น ไม่งั้นจะเป็นภัย มีนักปราชญ์บอกว่า ทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย คุณทำดีได้แต่อย่าทำให้ตัวเองเด่น เพราะบนโลกนี้ไม่มีใครอยากน้อยหน้าใคร ดีแล้วเด่นมีแต่คนจ้องอิจฉา โลกนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอก มีแต่คนที่คิดว่าตัวเองแน่ แต่เราไม่ควรคิดว่าตัวเองเจ๋ง อย่าคิดว่าตัวเองดีเลิศกว่าใครๆ หากคุณคิดว่ามีแต่คนที่ด้อยกว่า อย่าลืมว่าคนที่เด่นกว่าคุณก็มีเยอะแยะ อายุป่านนี้แล้วต้องเข้าใจว่าอย่าแข่งขันกันที่ความงามบนใบหน้า แต่จงแข่งขันกันที่ความดี อย่าเปรียบกันที่ความมั่งมี สุขภาพต่างหากที่ต้องใส่ใจ อย่าแข่งแย่งยศถาอำนาจ เวทีชีวิตมันมีขึ้นมีลง หากมีความสามารถก็แสดงออกมาเมื่อถึงเวลา แต่อย่าแสดงทุกเวลา อย่าหวังว่าคนอื่นจะต้องหยิบยื่นความสะดวกให้ อย่าหวังว่าต้องได้รับความเห็นอกเห็นใจจากใครๆ อายุไม่น้อยแล้ว ทำตัวให้เขาเคารพ อย่าทำตัวให้เขาสมเพช หากอยากให้คนอื่นยอมรับและยกย่อง ก็ต้องทำตัวเองให้มีคุณค่าพอที่คนจะอยากยกย่อง ระหว่างชีวิตคู่ เพื่อน บุตรธิดา หรือคนรัก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงบอกกับตัวเองว่า ไม่มีใครผิดต่อใคร ไม่มีใครทิ้งใครไป เพราะในขณะที่คุณคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายผิด ฝั่งเขาก็คิดว่าคุณเป็นฝ่ายผิดด้วยเหมือนกัน มันก็แค่ใครเข้าใจใคร ใครถนอมใครก็เท่านั้นเอง ไม่ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป โอบอุ้มให้อภัยได้ก็ต้องเลือกทำ เข้าใจฝ่ายตรงข้ามให้มาก แม้มันจะยากที่จะเข้าใจ เพราะที่สุดแล้วใจของคุณก็เป็นของคุณ คนอื่นไม่อาจเข้าไปอยู่ในใจและทนทุกข์ไปพร้อมกับคุณได้ เงินทองเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ แต่อย่าหาจนไม่มีเวลาพักผ่อน พอมีพอใช้ก็ได้แล้ว มีสุภาษิตโบราณบทหนึ่งเขาว่าไว้ เหลือเงินมิสู้เหลือคุณธรรม หาเงินเก่งก็ต้องใช้เงินให้เป็น หามาแต่ไม่ยอมใช้ พอวันใดใกล้ลาจากโลกไป จะกลายเป็นห่วงสมบัติ แบบนี้ลูกหลานหนีหายหมด ไม่มีใครอยู่ดูแลตอนแก่หรอก ไม่มีใครไม่เคยตรำทุกข์ คุณหน้าดำคล้ำเครียดหาเลี้ยงครอบครัว คนอื่นก็หน้าดำคล้ำเครียดหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน คุณร้องไห้เมื่อพ่ายแพ้ เขาก็ร้องไห้ในวันที่ล้มเหลวเหมือนกัน คุณหัวเสียกับลูกน้อง เขาก็หัวเสียกับเจ้านายเหมือนกัน ดังนั้นอย่ามัวคิดว่าตัวเองทุกข์อยู่คนเดียว วันใดที่เจอทุกข์ จงรู้ไว้ว่าคนอื่นก็ทุกข์เหมือนเหมือนกัน ความทุกข์ของเราไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกนี้ จำไว้นะ บนใบหน้าที่สวยหล่อ เขาก็เคยร้องไห้และบูดบึ้งเหมือนกัน ต่อให้สนิทชิดเชื้อกันยังไง เขาก็เคยทรยศหักหลังกันมาแล้ว ต่อให้ตำแหน่งมันมีเกียรติและโดดเด่นมากเพียงใด เขาก็ผลัดกันรุ่ง ผลัดกันร่วงมานักต่อนัก สิ่งใดควรอยู่ ย่อมอยู่ สิ่งใดควรได้ ย่อมได้ สิ่งใดควรไป ย่อมไป อย่าไปฝ่าฝืนว่ามันจะอยู่คู่กับเราตลอดไป คนที่อายุเลยเลขห้าสิบ ผ่านเรื่องราวมามากมาย ผ่านทุกข์ ผ่านสุขมามาก ผ่านร้อน ผ่านหนาวมามาก ผ่านความขัดแย้งช่วงชิงมามาก ผ่านความผิดหวังสมหวังมามาก เมื่อยืนหยัดมาได้จนถึงวันนี้ ลองหันย้อนกลับไปดูวันวาน หลายสิ่งน่าจดจำ หลายสิ่งน่าขบขัน และหลายสิ่งยังค้างคา ทำใจได้ยอมรับเกิดสติปัญญา ยอมรับได้ยอมย่อมเกิดวาสนา ปล่อยวางได้ ย่อมสุขสงบ ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่นำมาฝากในวันนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ